ครับมั่นใจ4นะครับ ให้พี่น้องนำไปลงทุนกันได้นะครับ
สี่เลย ล้านเปอร์เซ็นต์
วงให้แน่ครับ
ครับ
วงกลมให้แน่ครับ
วงเตะ วง
อืม
อ่ะนะครับวิ่ง
วิ่งสี่
วิ่งสี่ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์
4
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์
เจหนึ่งมั่นใจนะครับ
ค่ะ มั่นใจแฮงค่ะ
ให้วิ่งตัวละเท่าไหร่ครับเนี่ย4นี่
ตัวละล้าน
ตัวละล้านไปเลย
โอ้ตัวละล้าน
ตัวละล้านเลยติ
ตัวละล้าน
ตัวละล้านไปเลย
แสดงว่าเจหนึ่งมั่นใจ
ตัวละล้านไปเลย
มั่นใจ
นะครับ
ก็จะได้หลาย
มั่นใจแฮงค่ะ มั่นใจ
วิ่ง 4ตัวละล้านเจหนึ่งมั่นใจฟันขาดนะครับ
มั่นใจ
ฟันที่ 4 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับเจหนึ่งฟัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้เราเดินทางนะครับมาหาเจ๊หนึ่งนะครับ เจ๊หนึ่งนี้เป็นแนวทางนะครับรัฐบาลนะครับผมในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับเจ๊หนึ่งนี้ตามสถิตินี้เดินดีมาตลอดนะครับ วันนี้นะครับแอดมินมีโอกาสได้เดินทางมาเพื่อที่จะมานำตัวเลขของเจ๊หนึ่งนะครับมาให้ท่านผู้ชมนะครับทำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับว่าในงวดวันที่1ธันวาคมนี้เจ๊หนึ่งท่านจะมีแนวทางวิ่งตัวไหนอย่างไรนะครับให้เน้นไปที่เลขวิ่งเด้อสำหรับเจ๊หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปหาเจ๊หนึ่งกันนะครับเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดนะครับ1ไลค์1แชร์1ความหมายนะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับไปเราไปหาเจ๊หนึ่งกันนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ผม
ครับเจหนึ่งครับสวัสดีครับอ๋อวันนี้มาหอดมาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้ยขออนุญาตกินน้ำก่อน
สำหรับสูตร
อ๋อกิน
เอาเลยจ้ะ
ขออนุญาตกินน้ำก่อน
น้ำเหรอโอ้เออ
สามพลัง
เข้า
เอาน้ำมาต้อนรับ
ของ J1 นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้า ตรงๆนะครับแล้วก็เรียกวิ่งบ่เคยพลาดนะครับบ่เคยหลุดตะเทือ นะครับสำหรับสูตร J1 สูตรสามพลังนะครับ
โอ้ยมีแห้งกินน้ำแล้ว
เป็นยัง
หึกินน้ำ
กินน้ำ
กินน้ำบ่
กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำคือฮาววะ
มาหอดมาถึง
โอ้กินน้ำ
กินน้ำกับฮาวเนี่ย
กินน้ำก่อนเด้
มาหอดมาถึงกันอันนี้ก่อนตัว
โอ้มีน้ำเพิ่นมีน้ำต้อนรับอย่างดีต้นนั้น
ครับ
กินน้ำแล้ว <exhales> ว่าซั่น
ตัว
อ่ะ
เอา
ครับเจหนึ่งครับเป็นจะได้เนาะสำบายดีบ่ครับผม
สบายดีจ้ะ
พอดี FC เพิ่นให้มาตามนะครับผมก็ได้เดินทางมาตามนะครับตามที่ FC เพิ่นบอกว่าให้มาตามเจหนึ่งให้แน่นะครับมื้อนี้ก็ทางทีมงานเฮาเนาะนะครับได้ก็มีโอกาสนะครับได้นัดเจหนึ่งไว้พอดีเจหนึ่งปกติเพิ่นก็บ่ค่อยว่าง
ครับผม แม่น
นะครับบ่ค่อยว่างบ่ค่อยอยู่บ้านนะครับมื้อนี้ก็เลยได้นัดไว้เพื่อที่สิมาเอาในทางในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับ64นะครับสำหรับ ตัวเลขของ J1 นี่ครับมันเป็นสูตรลักษณะแบบใดครับ J ในการที่วิการคำนวณเป็นสูตรพอสามารถบอกชื่อสูตรได้บ่ครับ
สูตรกับ บ่บอกเนาะบ่บอกได้บ่มันเป็นสูตร
หมายถึงชื
สูตรสามพลัง
สูตรสามพลัง
่อ ครับชื่อ
นี่แหม่นี่แหม่
สูตรสามพลังนี่ค่ะ
สูตรนะไหมครับผม ครับเป็นชื่อสูตรนะครับ
สูตรสามพลังจ้ะ
ชื่อสูตรว่าสูตร3พลังนะครับสูตร 3 พลัง
แม่นจ้ะ
J1 นะครับผมนะครับสำหรับการเดินของสูตร J1 สูตร3พลังของ J1 นี่ตามสถิติที่เฮ็ดมานี่เดินดีบ่ครับผมหมายถึงว่าเข้าตลอดบ่หรือจังได
เดินดีอยู่จ้ะเข้าตลอดค่ะ
ส่วนมากนี่สิเป็นลักษณะเข้าลักษณะแบบใดครับ
ส่วนมากจะวิ่งแล้วเข้า ส่วนมากจะเลขวิ่งเข้า
ก็จำได้ว่าตั้งแต่ทีมงานเข้ามาถ่ายทำนี่
จ้ะ
เลขวิ่งยังบ่หลุด
ยังบ่หลุดจ้ะยังบ่หลุดจ้ะ
จักงวดเลยนะ แล้วก็สองงวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขเข้าจับคู่สองตัวนี่เข้า
จ้ะ
งวดบางหันเข้าอันไหนก็ที่ห้า
งวดว่าหันเข้า59เนาะ
มีสถิติเก่าบ่ครับ
มานี่
งวด
ตัวนึง
มีจ้ะ
ครับเอาสถิติเก่ามา
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
เบิ่งหน่อยครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่ง
เข้า 59งวดวันที่
ครับ
เอาเบิ่ง
16 พฤศจิกาเข้า
ครับ นะครับ
ห้า
เอา
ก็เข้า 57ตรงๆเนาะ
สถิติ
ครับ
เก็บไว้อยู่เนาะ
ค่ะมี
ครับท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนะครับทาง J1 และก็ทางทีมงานเฮาสู่ช่องนะครับผมก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับในการนำเสนอ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นวันที่ 16กันยาเด้อค่ะ
นะครับ
อ๋อสิยานี่เข้า
จ้ะจะเข้าตรงๆค่ะจ้ะ
57นี่เนาะ ครับ
อันนี้งวดวันที่16กันยายนนี้ก็สถิติของวีคที่ผ่านมาเนาะ
แม่นค่ะ
แม่น
นะครับเข้าหา7เต็มๆนะครับผมนะครับ
จ้ะ
เด็กเด่นมาเนี่ยเด็กเด่นมันวางมา750
750
5
750ตัวเด่น
นะครับก็ถือว่าถ้าใดที่ได้รับชมคลิปก่อนเนาะ
ครับ
นะครับไอ้มีนบ่ได้มาตามเนาะเมื่อนั้นเนาะนะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะสิมิโซกันสำหรับผู้ใดที่เป็นโทรเข้ามาเอานะครับผมนะครับพอดี FC มันก็ได้ตามมานี่คือสถิติเก่านะครับนี่คือสถิติเก่าในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ J1 ครับผมนะครับ1ธันวาคมนะครับมีแนวทางให้เราไปครับผม
มีแล้วจ้ะ
นะครับผมท่านผู้ชมก็เตรียมสมุดและปากกานะครับสาธารณใดสะดวกแคปนะครับรอก่อนเด้อครับผมขออนุญาตให้อธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ เก็บไว้แล้ว
นะคะ
เตรียมจดเตรียมแคปเลยนะครับ
นะครับตอนนี้
สูตรสามพลัง
ครับนี่ก็คือท่านผู้ชมนะครับผมนะครับนี่ก็คือแนวทางเด้อครับเด้อนะครับแนวทาง1ธันวาคมนะครับสูตร3พลังนะครับของ J1 นะครับท่านผู้ชมนะครับผม สลับเด่นนะครับเด่น J1 ให้มา3ตัวนะครับเด่น3ตัวเลยก็คือ4 9 8นะครับแล้วก็จับคู่นะครับจับคู่นี้ ให้ทั้งบนล่างเลยนะครับผมนะครับให้ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับมี4 5 4 8 8 5 9 1 9 4 9 8นะครับสำหรับท่านใดที่จดบ่ทันเดี๋ยวแอดมินให้แคปนะครับเด้อนะครับก็แคปไปนำกันนะครับแล้วก็มีตัวกันนะครับสำหรับ
ครับ
ตัวกันของ J1 นะครับมีอยู่2ตัวนะครับ J1 ให้มากันมา 41 51นะครับสำหรับวิ่งนะครับสำหรับวิ่งของ J1 นะครับ J1 ให้วิ่ง4กับ9นะครับบนล่างนะครับเขียนไว้บอลอนะครับผมนะครับบนล่างสำหรับ3ตัวนะครับ3ตัวบนนะครับ3ตัวบน J1 ให้มา6หาง6ชุดนะครับ3ตัวบนนะครับ5 7 1 6 9 8 7 4 8 4 5 8 5 4 1 8 1 5นะครับผม ลักษณะการให้ของเจหนึ่งนะครับผมนะครับก็คือว่าเพิ่นเด่นตัวแรกคือเด่น4เนาะนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเด่น4นะครับลักษณะการว่างของเจครับในชุดนี้นะครับผมนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวมีตัวใดเป็นตัวเน้นพิเศษบ่ครับสำหรับเจในงวดนี้ครับ
ตัวเน้น
ครับ มีตัวใดตัวเน้นตัวที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเด่นที่สุดน่าจะให้ FC เพิ่นวิเคราะห์ก่อนนะครับ มีตัวใดนะครับผมนะครับ
ตัวเด่น
ทั้งตัวเด่นทั้ง3ตัวพร้อมนะครับ นะครับก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับยังคงเป็นแนวทางนะครับสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ นะครับเด้อเจหนึ่งเด่นให้นะครับเด่นให้นะครับสองคู่นี่ให้3ตัวนะครับคือ 45 48 94นะครับ
นี่
นะครับผมท่านผู้ชมกะลองหยิบจับสลับ3ตัวแล้วครับเจครับมีตัวใดเป็นตัวที่คิดว่าใส่
สามตัวเนาะ
FC เพิ่นนำไปวินะครับผมนะครับพิจารณานะครับเป็นโตไปนะครับเพื่อเป็นการ ลดงบเนาะ
แม่น
นะครับบางท่านนะครับงบน้อยนะครับผม
เพื่อให้ FC เพิ่นตัดสินใจได้ง่าย
ครับงบน้อยนะครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับเจครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวด้วยจ้ะแป๊บ เป็น
โน มา3ตัวครับตามวงกลมเลยเด้อครับ
เด่นให้6ชุดเน้นให้3หางเนาะ
ครับ นะครับผมพี่น้องเฮานะครับเมืองเอาเด้อนะครับเดี๋ยวสิขอให้แง่ให้จังหน่อยครับ นี่ครับผม แคปเลยเด้อครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่สะดวกแคปนะครับแคปได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันน้ำใจก็สามารถที่จะแบ่งปันน้ำใจมาได้เลยนะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับผมนะครับกรุงศรีเนาะนะครับเลขที่บัญชี 159 1266717 นะครับคุณวิไลพรนะครับผมนะครับ
วะไรพร
วลัยพรนะครับผมนะครับป่าบำรุงเนาะนะครับเบอร์โทรกับจากที่เห็นนะครับพี่น้องนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาจริงกลางกันได้ก่อนนะครับผมนะครับ นี่นะครับเด้อเบอร์โทรนะครับแชปไว้จดไว้นะครับผมนะครับหรือท่านใดมีตัวเลขนะครับผมนะครับที่อยากจะมาปรึกษานะครับหรือมีหลักร้อยหลักสิบนะครับว่า สามารถจับกันได้บ่นะครับผมก็สามารถจะมาโทรมาหาเจหนึ่งนะครับได้นะครับ 0889340716 นะครับผมนะครับครับสุดท้ายท้ายสุดหนึ่งครับมีหยังสิฝากถึงท่านผู้ชมที่เพิ่นรับชมอยู่บ่ครับตอนนี้นะครับผม
สำหรับเลขวิ่งในงวดนี้
เลขวิ่งในงวดนี้มี4กับ9นะคะ
4 กับ 9 ครับ
ค่ะ 4 กับ9
แล้วก็เลขเด่นเพิ่นเด้ออย่าลืมนะครับเลขเด่นมี 4 มี9มี
เลขเด่น 4 9 8ค่ะ
8ให้ไปจับเอานะครับให้ไปจับ
จับใน498นี่
แม่นจับใน4 9 8นี่แหละ
แม่นจะจับเอาใน 4 9 8
ครับ
จับเอาในนี้ก็ได้นะครับ สำหรับเลขวิ่งบ่เคยพลาดอีกแล้วนะครับสำหรับเลขวิ่งของ J1 นะครับ
ค่ะ
งวดนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับให้พี่น้อง FC เพิ่นได้ไปนำไป ลงทุนครับสำหรับเลขวิ่งในงวดนี้มั่นใจที่ตัวใดที่สุดครับ
มั่นใจ
ลึกวิ่งนะครับผม
เลขวิ่งอ่ะเลขวิ่งมั่นใจสี่ค่ะ
มั่นใจ4นะครับผม
ค่ะสี่ค่ะ
นะครับ4เด้อพี่น้องครับมั่นใจ4นะครับ ให้พี่น้องนำไปลงทุนกันได้นะครับ
สี่เลย ล้านเปอร์เซ็นต์
วงให้แน่ครับ
ครับ
วงกลมให้แน่ครับ
วงเตะ วง
อืม
อ่ะนะครับวิ่ง
วิ่งสี่
วิ่งสี่ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์
4
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์
เจหนึ่งมั่นใจนะครับ
ค่ะมั่นใจแฮงค่ะ
ให้วิ่งตัวละเท่าไหร่ครับเนี่ย4นี่
ตัวละล้าน
ตัวละล้านไปเลย
โอ้ตัวละล้าน
ตัวละล้านเลยตี
ตัวละล้าน
ตัวละล้านไปเลย
แสดงว่าเจหนึ่งมั่นใจ
ตัวละล้าน
มั่นใจ
นะครับ
ไปเลยก็จะได้หลาย
มั่นใจแฮงค่ะมั่นใจ
วิ่ง4 ตัวละล้านเจหนึ่งมั่นใจฟันขาดนะครับฟันที่4ในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับเจหนึ่งฟันขาด4นะครับ
มั่นใจ
สำหรับ2ตัวเพิ่นจับมานี่
4 5
มี4 5มี4 8มี9 4ส่วนมากเพิ่นจะจับมี 4กับมี9แค่นี้เนาะ
ใน ครับ มี4มี9 มี 5มี5เข้ามาแกมกับ1เข้ามา
มี 4มี9 ครับมี5 มีแกมด้วยหนึ่งครับมีตัวกันดู
ครับ ครับ ครับ
ครับตัวกันมี4 1 5 1นะครับ ในงวดวันที่1ธันวาคม2564นะครับผม
ครับทางช่องและก็ทีมงานของเราเนาะครับต้องขอขอบคุณเจหนึ่งหลายๆนะครับเด้อที่ได้มาเป็นแนวทางและก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับให้กับพี่น้อง FC เฮานะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับเจหนึ่งครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
ผู้ชมนะครับก็ตัวเลขอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเจหนึ่งนะครับท่านก็เป็นสูตร3พลังนะครับผมนะครับแต่ตามสถิติที่ทราบมานะครับเราก็ได้ตามให้แล้วเด้อนะครับสำหรับเจหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่จะเข้าไปติดตามก็มีเบอร์โทรให้แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะโทรเข้าไปปรึกษานะครับมีแนวทางตัวใดเด็ดตัวใดดังนะครับก็สามารถปรึกษากันได้นะครับทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง